ครอบครัวผมแต่เดิมก็เป็นชาวประมง คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อน มีปลาที่ไหนก็ต้อง ออกไปจับปลา จับกันจนแบบ น้ำขุ่นก็ทุกที่ทุกทางเนี่ยมีแต่เรือประมงหันไปทางไหนก็ มีแต่เรือประมงทั้งนั้นเลยเข้ามาล้อมจับกัน จนไม่เหลืออะไรเลยในทะเลนะครับ วันหนึ่ง คุณพ่อก็เกิดสังหรณ์ใจว่าอาชีพประมงนี่เราคงจะอยู่ได้อีกไม่นาน ท่านก็คิดว่าจะไปหาที่อยู่ใหม่ที่ไหนจะขึ้นฝั่งที่ไหนดี ก็เดินทางสำรวจไปรอบ อ่าวไทยเลยทางอันดามันด้วย ก็เกือบจะได้ไปอยู่ทางภูเก็ตแล้วแต่ว่า จังหวะดีที่มาไหว้หลวงปู่ท้วมที่บางสะพานแล้ว ก็เลยได้มา อยู่ที่บางสะพาน ตอนเด็กๆที่ได้มาเกาะทะลุครั้งแรกเนี่ย ผมจำได้เท่าที่ผมจำได้ก็คือ พ่อจับใส่ห่วงยางแล้วก็ผูกเชือกลอยออกไปจากท้ายเรือ แล้วก็พอก้มหน้าลงไปเนี่ยน้ำใสมากเรามองเห็นปะการัง สีเหลืองสีเขียวสีชมพูสีแดงคือแบบเป็นปะการังแบบหลากสีเลย ปะการังเนี่ยเราปลูกมา 24 ปีได้แล้วครับ ตั้งแต่ปี 40 ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อขึ้นมาอยู่บนเกาะ แล้วก็ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเวลาพายเรือออกไปในแนวปะการังเนี่ยเห็นปะการังกิ่งเขากวางเนี่ยมันหักล้มอยู่ ท่านก็โดดลงไปในน้ำแล้วก็ไปหยิบกิ่งปะการังเนี่ยขึ้นมาเสียบ ไว้ข้างๆปะการังโขดก็คือมันจะมีซอกอยู่แล้วก็เสียบลงไปให้มันตั้งอยู่ได้ ปรากฏว่าพอพายเรือกลับมาดูอีกทีเนี่ยเห็นมันยังอยู่แล้วมันก็โตขึ้นมาเป็นต้น หลังจากนั้นท่านก็เลยทำไปเรื่อยๆ ก็เอากิ่งปะการังที่หักล้มเนี่ยมาเสียบอยู่ตามปะการังโขดปรากฏว่ามันก็สามารถโตต่อไปได้ก็เริ่ม ปรับมาก็พัฒนามาเป็นโครงการฟื้นฟูปะการังโดยใช้เทคนิครักเทียม จนพื้นที่รอบๆเกาะเนี่ยเป็นแหล่งปะการังเป็นแหล่ง ทรัพยากรที่ทำให้มีสัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์เนี่ยกลับมาอาศัยอยู่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เราได้พบเต่ากระขึ้นวางไข่บนชายหาดของเกาะทะลุ หลังจากที่ไม่มีการ รายงานว่าพบเต่าทะเลขึ้นวางไข่ในพื้นที่จังหวัดประจวบมาเลยเนี่ยประมาณ 20 ปีอย่างนั้น มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่า เรามาถูกทางแล้ว เราใช้ประโยชน์จากทรัพยากรไม่ว่าจะเป็น ท้องทะเลชายหาด พื้นที่บนเกาะเนี่ยเราก็ต้องพยายามดูแลทรัพยากรที่เราใช้ประโยชน์ให้ดีที่สุดขยะ พลาสติกอันดับ ต้นๆเลยก็คือขวดพลาสติกขวดพลาสติกมันสะดวกมากเลยเพราะว่าน้ำหนักเบาตกไม่แตกมันง่ายมากก็คือใช้หมดแล้วก็ทิ้งไปแล้วเราก็ขนกลับไปขาย แต่พอจะเปลี่ยนมาใช้เป็นขวดแก้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งแล้วก็เอาไปขายได้มันก็ต้องใช้เวลากว่า เราจะทำเรื่องระบบการกรองน้ำที่ได้มาตรฐานมาจนบรรจุน้ำขั้นตอนในการเอาไปดิสทริบิวต์เอาไปวางในจุดต่างๆการเก็บกลับมาการล้างการนำกลับมาใช้ใหม่ก็ มีรายละเอียดที่ ยากเหมือนกัน เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของแนวปะการังที่ได้รับผลกระทบจากการท่องเที่ยวเนี่ยตั้งแต่ในยุคที่มันก่อนที่จะมีการท่องเที่ยวบูมจนการท่องเที่ยวบูมการที่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์การลอยตัวการดำน้ำอย่างถูกต้อง อย่างปลอดภัยก่อนที่จะลงไปออกไปในดำน้ำในพื้นที่จริงเนี่ยผมว่ามันช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับตัวนัก ท่องเที่ยวเองด้วยแล้วก็ลดผลกระทบที่จะเกิดกับตัวทรัพยากรเอง โดยตรงเลยอย่างเช่นการ พอนักท่องเที่ยวลอยตัวเป็นก็ไม่ยืนเหยียบบนปะการัง พอนักท่องเที่ยวเข้าใจเรื่องของทรัพยากรก็จะ ระมัดระวังจะไม่ไปจับไม่ไปสัมผัสสัตว์ทะเลโดยตรงหรือว่าไปสัมผัสปะการัง หรือว่าจะไม่ทิ้งขยะหรือไม่ให้อาหารปลาอย่างเงี้ยเป็นต้น ผมมองอนาคตของเกาะทะลุไว้ว่า วันหนึ่งเนี่ย มันอาจจะย้อนกลับไป เป็นเหมือนในอดีต วันนี้ มันมีสัตว์ทะเลใกล้สูญพันธุ์ที่ เกือบ 30 ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีการพบขึ้นวางไข่ในเขตจังหวัดประจวบเลยเนี่ยกลับขึ้นมาวางไข่กลับขึ้นมา อยู่อาศัยอยู่ในบริเวณรอบๆเกาะทะลุอีกครั้ง ไม่แน่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะย้อน ถอยหลังกลับไปเหมือนกับ ในอดีตที่มันเคยเป็นเกาะที่ เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต เต็มไปด้วยสัตว์ที่ เป็นธรรมชาติเข้ามาอาศัยเข้ามาอยู่กันเป็นอย่างปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ที่ ทั้งคนและก็สิ่งแวดล้อมอยู่ร่วมกันได้อย่างดี มีผลกระทบแก่กันน้อยที่สุด